เราจะมากันที่สายของคุณลี่ คุณลี่มาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันพักผ่อนของครอบครัว ขณะที่ไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ 14 ปีที่ผ่านมา แต่เรื่องนี้คุณลี่เคยเล่าที่เดอะช็อคของพี่ป๋องกพลทองพลับมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านไหนที่คืนนี้ฟังเรื่องนี้ใน The Ghost Radio และอาจจะเคยฟังแล้วเราเกี่ยวก้อยสัญญากันนะครับว่าเราจะไม่เฉลยเนื้อหาสำคัญไม่เฉลยตอนจบในแชทที่เรากำลังคุยกันอยู่ณตอนนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆอีกหลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ฟังกันครับ มากันที่สายของคุณลี่ครับเรื่องของรีสอร์ทลับแลสวัสดีครับคุณลี่
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณลี่ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ตอนนี้อยู่แถวห้วยขวางค่ะ
อยู่แถวแถวห้วยขวางก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสถานีของเราสักเท่าไหร่
ค่ะ
คุณลี่กับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังไม่เคยเลยค่ะ
นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะ
และปกติในติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ปกติจะฟังย้อนหลังเป็นหลักค่ะจะฟังกับที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังไปทำงานไปนะ
ค่ะ
ครับเรื่องนี้คุณลี่เคยเล่าที่เดอะช็อคมาแล้วเล่าไว้นานแล้วหรือยังครับ
จริงๆเรื่องนี้เคยเล่าไว้นานพอสมควรค่ะตอนนั้นรู้สึกว่ามีข้อผิดพลาดเยอะมากก็เลยอยากจะมาแก้ตัวกับ
โอ
The Ghost Radio ค่ะ
้ โอ้ขอบคุณมาก
แล้วก็ เล่าให้น้องๆที่ทำงานฟังก็คือชื่อน้องบอสนะคะเขาบอกว่าอยากให้มาเล่ากับพี่แจ็คเพราะเขาเป็นแฟนคลับพี่แจ็คด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆแล้วก็วันนั้นเล่ากับใครจำได้ไหม
ก็เลยอยากให้ลองมาเล่าดูค่ะ วันนั้นเล่ากับพี่ป๋องค่ะ
เล่ากับตัวพ่อเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> มาวันนี้มาเล่ากับตัวลูกบ้างค่อยๆเล่านะคุณลี่นะเก็บเกี่ยว
ได้ค่ะ
รายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบให้หมดส่วนเนื้อหาบางอันที่มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเราสามารถข้ามได้
ได้ค่ะ
นะมาฮะชื่อของรีสอร์ทแน่นอนไม่ต้องพูดถึงนะ
ได้ค่ะ
ไปเจออะไรมาเรื่องนี้เชิญเลยครับ
ก็ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีนะคะพี่แจ๊คแล้วก็ทีมงานแล้วก็ กราบขออภัยล่วงหน้าด้วยหากว่าลี่มีข้อผิดพลาดอะไรนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เล่ากับบ้าน The Ghost นะคะ
ครับ
ค่ะเรื่องราวค่ะย้อนกลับไปก็เมื่อตอนสมัยที่ลี่อายุ14นะคะน่าจะประมาณ14ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นช่วงเดือนธันวาคมค่ะที่บ้านเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่นานๆทีก็จะหาโอกาสไปเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ครับ
ทุกคนเลยตั้งใจว่าโอเคปีนี้เนี่ยเราจะไปเขาดาวกันที่เขาใหญ่
อืม
หน้าที่จองรีสอร์ทค่ะก็จะเป็นหน้าที่ของอาโก
ครับ
ก็จอง3วันด้วยกันค่ะเป็นวันที่30 31แล้วก็วันที่1ค่ะ
โอ้ช่วงกำลังพีคเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เออ
จากนั้นค่ะเราก็ได้จองรีสอร์ทที่หนึ่งค่ะก็สถานที่ที่แน่ชัดเนี่ยต้องขออภัยจริงๆเพราะว่า นานมากจำไม่ได้แล้วก็ตอนนั้นลี่ยังเด็กมากด้วยค่ะไปถามคุณพ่อก็ก่อนหน้ามาเล่าให้พี่แจ็คฟังคุณพ่อก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่เป็นไร
แล้วก็พยายามลองหา search Google ก็ไม่เจอค่ะโอเคค่ะ
อืม ครับ
พอพวกเราไปถึงค่ะสถานที่ก็ค่อนข้างสวยงามค่ะสถานที่จะเป็นในป่านะคะให้เรานึกภาพเหมือนเราเดินเข้าไปในป่าในสวนสัตว์ค่ะ
ครับ
ข้างทางก็จะเป็นป่าเป็นร่องน้ำต่างๆบ้านแต่ละหลังก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะแต่ละหลังเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างห่างกันนะคะไม่ได้เป็น pattern เหมือนโรงแรมทั่วไปหรือเหมือนรีสอร์ททั่วไปค่ะ
ครับ
ตอนนั้นที่ลี่กับครอบครัวไปค่ะก็ได้จองบ้านไว้4หลังด้วยกัน
อืม
บ้านหลังแรกเนี่ยจะเป็นหลังใหญ่ที่2ครอบครัวอยู่ด้วยกัน
ครับ
ตกแต่งแบบโรงแรมทั่วไปบ้านทั่วไปค่ะ
ครับ
บ้านหลังที่2ค่ะจะตกแต่งสไตล์แบบฝรั่งบ้านฝรั่งสมัยก่อนจะมีเก้าอี้โยก
อืม
แล้วก็ให้อารมณ์เหมือนอยู่โรงแรมหรือว่าอยู่ยุโรปสไตล์ country เหมือนมาก่อนเนี่ยค่ะ
ครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อาเตี่ยกับครอบครัวบ้านหลังที่3เนี่ยอยู่ด้วยกันค่ะ
ครับ
บ้านหลังที่3เป็นทรงหกเหลี่ยมนะคะมีรูปปั้นผู้ชายใส่เสื้อสีขาวอยู่หน้าบ้าน บ้านหลังนี้เป็นบ้านของอาโกค่ะ
ครับ
เขาอยู่ด้วยกัน2คนก็เป็นพี่น้องกันค่ะ
ครับ
ลักษณะของรูปปั้นเนี่ยคือไม่ได้สวยแล้วก็ไม่ได้เหมาะแก่การที่จะแบบมาตั้งหน้าบ้านเลย ก็คือตอนทุกคนก็สงสัยว่าเอามาตกแต่งหน้าบ้านทำไมเพราะว่ามันไม่ได้แบบดูที่แบบน่าจะเอามาตกแต่งได้เนี่ยค่ะ
ครับ
หลังสุดท้ายเป็นหลังที่ลี่กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่อยู่ด้วยกันนะคะเป็นหลังเล็กสุดเลย
ครับ
ตกแต่งด้วยไม้ทั้งหลังตกแต่งแบบธรรมดาธรรมดาธรรมชาตินะคะ
ครับ
ระหว่างวันค่ะพวกเราก็แยกย้ายกันเดินเล่นถ่ายรูปชมสถานที่ มันดูแบบอบอุ่นธรรมชาติแล้วก็สวยงามมากๆเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ อืม
พอพบค่ำค่ะทุกคนก็ไปรวมตัวกันที่บ้านหลังใหญ่ยกเว้นคุณแม่กับลี่เองเพราะว่าเหมือนคุณแม่เขาจะชอบนอนเร็วหน่อยค่ะก็เลยตั้งใจว่าจะไม่ได้ไปอยู่ในแก๊ง ปาร์ตี้ตอนกลางคืนกัน
ครับ
ก็ทั่วไปค่ะตามภาษาผู้ใหญ่ก็คือมีการทานเหล้าทานเบียร์หรือว่าสังสรรค์กันปกติเนี่ยค่ะ
ครับ
สักพักหนึ่งค่ะประมาณ5 ทุ่มนิดๆเบียร์ที่ดื่มกันอยู่เนี่ยก็เริ่มหมดแล้วคุณพ่อของลีค่ะก็เลยอาสาที่จะออกไปซื้อเบียร์ให้
อืม
แต่ทางที่ออกไปที่จะไปซื้อเบียร์มันค่อนข้างไกลจากตัวรีสอร์ทเนี่ยพอสมควรเลย
ครับ
จำเป็นที่จะต้องขับรถออกไปค่ะระหว่างทางที่คุณพ่อเดินออกไปเนี่ยก็ เป็นแค่ไฟสลัวๆข้างทาง
ครับ
แล้วก็ข้างทางก็จะเป็นป่า แบบมืดๆเลยค่ะคุณพ่อก็ต้องเดินไปประมาณ2
อืม
นาทีค่ะก็จะเจอตัวรถ
ครับ
ในระหว่างทางที่กำลังจะเข้าไปใกล้รถนะคะคุณพ่อเนี่ยมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถ
อืม อืม
คุณพ่อก็ตกใจว่า ทำไมถึงมีผู้ชายอยู่บนรถได้
เออ
เขาก็เลยเดินเข้าไปใกล้ใกล้ขึ้นนะคะปรากฏว่าลักษณะท่าทางของผู้ชายคนนั้นเนี่ยเหมือนอาเตี๋ยที่นั่งกินสังสรรค์กันอยู่เมื่อกี้เลยค่ะ
เออ
คุณพ่อก็เลยรีบเดินเข้าไปใกล้รถกว่าเดิมพอไปถึงก็ไม่มีใครแล้วค่ะ
ครับ
คุณพ่อก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะตาฝาดก็เลยออกไปซื้อเบียร์แล้วก็กลับมาแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
หลังจากที่กลับเข้ามาสังสรรค์ทุกคนก็หันมามองหน้าคุณพ่อเหมือนมีคำถาม
อา
มองหน้าคุณพ่อแบบแปลกๆงงๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะทุกคนก็สังสรรค์กันต่อ
อา ครับ
พอเริ่มตกดึกเนี่ยหลายคนก็เริ่มขอตัวกลับรีสอร์ทของตัวเองกลับบ้านหลังของตัวเองกันไปค่ะ
ครับ
อาเตี่ยก็ขอตัวกลับบ้านไปก่อนเหลือเมียแกเนี่ยที่ยังอยู่ในวง คุณพ่อบอกว่าตอนนั้นคุณพ่อก็เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะก็เลยขอตัวกลับบ้านเหมือนกันค่ะ
อืมอืม
พอเช้าตรู่ค่ะทุกคนก็ลงมารับประทานอาหารบุฟเฟ่กันตอนเช้าอย่างหน้าตาอิดโรย
ครับ
รู้สึกเหมือนไม่ได้นอนกันต่างคนต่างเหมือนอยากจะพูดอะไรกันแต่ก็ไม่ได้พูดค่ะ
อา
ไม่นานอาโกก็เดินมาเข้าวงที่สนทนาแล้วก็สภาพก็คือเหมือนกันเลยเหมือนไม่ได้นอน
ครับ
อาโกที่เขาอยู่บ้านหกเหลี่ยมอะค่ะแล้วมี รูปปั้นผู้ชายเขาบอกว่า
อืม
ไม่นอนแล้วนะคืนนี้คือใครอยากจะนอนก็นอนเลยเขาไม่นอนแล้ว
อืม
ทุกคนก็เริ่มมองหน้ากันแล้วก็ถามว่ามีอะไรคือเหมือนทุกคนแบบตกใจแล้วก็ร้อนใจมากที่จะรับฟังค่ะ
ครับ
อาโกก็เล่าว่าคือหลังจากที่ได้กลับบ้านพักไปอะค่ะก็นอนหลับไป
ครับ
ระหว่างนอนก็รู้สึกว่าอึดอัดแล้วก็หายใจไม่ค่อยออก ก็รู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยโดนกดทับร่างไว้
อา
รู้สึกว่าร่างนั้นจะเป็นร่างของผู้ชาย
ครับ
หน้าตาเนี่ยคุ้นๆแต่คืออาโกเนี่ยก็เริ่มแบบ สงสัยว่าเขาเป็นใครแต่ก็เริ่มพยายามจะสวดมนต์แล้วก็ สักพักหนึ่งก็เผลอหลับ
ครับ
ไปด้วยความเหนื่อยจากที่แรงกดทับอะค่ะ
อา
สักพักหนึ่งก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าปวดห้องน้ำอาโกอะค่ะเขาเป็นคนที่สายตาสั้นเนี่ยเกือบ800เลย
ครับ อา
คือยิ่งเข้าห้องน้ำที่ไม่ใช่บ้านตัวเองแล้วเนี่ยยิ่งลำบาก
ครับ
อาโกก็พยายามจะคลำหาแว่นของตัวเองเพื่อที่จะเดินเข้าไปในห้องน้ำสายตาอาโกเนี่ยยังปรับสู้กับความมืดได้ไม่ค่อยดีนักค่ะ
อืม ครับ
พอทำธุระล้างมือค่ะแล้วก็มองตัวเองในหน้ากระจกด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นหน้าต่างที่สามารถมองออกไปเห็น ทุ่งเป็นแบบเหมือนเป็นป่าแบบอาจเป็นเตียนหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็หันออกไปมองข้างนอก
อืมอืม ครับ
ปรากฏว่าเขาเห็นแบบผู้ชายคนนึงค่ะยืนอยู่แบบไกลๆ เขาก็รู้สึกว่า มันไม่น่าจะมีใครมายืนตรงนั้นตอนดึกขนาดนี้เขาก็เลยพยายามจะขยี้ตาแล้วก็มองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ครับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาก็แบบเริ่มเหมือนเข้ามาใกล้มากขึ้นแล้วก็เริ่มยิ้มให้ แต่คือเขาไม่ได้ยิ้มแบบ
อืม
แบบปกติคือผู้ชายคนนี้เขาค่อยๆยิ้มจนปากผิดรูปอะค่ะ
เอ๊ย
เขาแต่งตัวแบบธรรมดานะคะเสื้อยืดกางเกงขาสั้น พอเขาเริ่มยิ้มให้จนปากเริ่มผิดรูปเนี่ยโกก็รู้สึกว่าแบบเขาไม่ใช่คนแน่นอน
อา
แล้วก็โกบอกว่าพอรู้แบบนั้นแล้วหัวใจก็เหมือนตกลงไปอยู่ที่ตะตุ่มแล้วก็ก้าวขาไม่ออก
ครับ
พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือเช้าตรู่แล้วค่ะแล้วก็รีบออกมาเลยค่ะ
อา อา
ทุกคนก็พูดว่าผู้ชายใส่เสื้อสีขาวอาโกก็บอกว่าใช่ผู้ชายใส่เสื้อสีขาวที่คล้ายๆกับรูปปั้นที่อยู่หน้าบ้าน
อืม
ค่ะ
ครับ
อาเตี่ยก็ทำเสียงอ่อยๆค่ะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าแบบผมอะเจอหนักกว่าอีก
อา
ทุกคนก็เลยหันมาหน้ามามองอาเตี่ยว่า มีอะไรแบบเล่ามาได้เลยอะค่ะอาเตี่ยก็เริ่มเล่าว่า
ครับ
คือหลังจากที่กลับมาบ้านพักของตัวเองก็ล้มตัวลงนอนค่ะไม่ได้สนใจอะไรเพราะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยแล้วก็เมาแล้วก็ง่วงมาก
ครับ
ก็พอหลับ ไปสักพักหนึ่งก็เหมือนรู้ตัวอีกทีนึงอะค่ะได้ยินเสียงเหมือนมีเก้าอี้โยก
อืม
ระดับสายตาของ ที่นอนของอาเตี่ยเนี่ยจะสามารถมองเห็นเก้าอี้โยกที่เป็นส่วนมือจับตั้งแต่มือจับลงไปจะเห็นได้ค่ะ
ครับ
อาเตี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาลืมตาเพราะว่าได้ยินเสียงเอี๊ยดเอี๊ยด
อา
ดังอยู่สักพักหนึ่งแล้วพอเขาลืมตาขึ้นมาค่ะก็เห็นแบบ เห็นมือแบบค่อนข้างแบบเหี่ยวๆแบบม่วงๆแบบเล็บค่อนข้างยาวนิดนึงอะค่ะพาดอยู่บนเก้าอี้โยก
อืม ครับ ครับ
แล้วพอเหมือนกับเก้าอี้โยกอะค่ะเขาก็โยกอยู่อย่างนั้นจนอาเตี่ยรู้สึกว่าคนที่อยู่บนเก้าอี้อะเขารู้ว่าอาเตี่ยมอง
อา
เขาก็ค่อยๆหันเก้าอี้กำลังจะแบบค่อยๆหันเก้าอี้มาที่เตียงอะค่ะ
อา
แต่แบบอาเตี่ยเขาแบบไม่รอเขาไม่รอดูอะค่ะเขาแบบกลัวเขาก็เลยรีบหันไปอีกฝั่งนึง
ครับ
ก็คือหันไปหาภรรยาเขา
อืม
แล้วเขาก็สวมกอดภรรยาของเขา ตอนนั้นในใจแกก็เริ่มสวดมนต์
ครับ
เริ่มคิดถึงคุณพ่อคุณแม่เริ่มสวดมนต์ในใจเขาก็ท่องขึ้นมาในใจว่านะโมตัสสะ
อา
แต่เมียแกค่ะเขาพูดขึ้นมาว่าภควโต
อา
แกตกใจเพราะว่า
อา
แกท่องบทสวดในใจและเสียงที่พูดออกมาก็ไม่คุ้น
ครับ
เหมือนไม่ใช่เสียงเมียแกค่ะความรู้สึกเหมือนความรู้สึกที่กอดเมียมันก็แบบแปลกๆเพราะว่าเหมือนเมียแกจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างอวบนิดนึงตัวจะใหญ่นิดนึงเวลากอดมันจะเต็มอะค่ะ
อา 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 ครับ
แต่เหมือนเตี่ยบอกว่าตอนนั้นกอดเข้าไปเนี่ย ไม่รู้สึกว่าแปลกเพราะว่าผ้าห่มมันหนาแกก็เลยค่อยๆเอามือแบบสอดใต้ผ้าห่มลงไป
อา อา
แล้วก็ค่อยๆจับเนี่ยค่ะ
ครับ
ปรากฏว่า แต่ก็รู้ว่าผอมเกินไปที่จะเป็นเมียแกแล้วเนื้อตัวก็หยาบ
ครับ
แล้วก็มีกลิ่นตุตุแปลกๆเหมือนกลิ่นเหมือนรองเท้าเปียกอะค่ะ
อา
แล้วผมของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ยาวมากๆยาวเกินไป แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกำลังจะหันมาหาแกค่ะ
ครับ
คือเหมือนแกรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะ แกช็อกมากช็อกคือแกไม่รู้ว่าถ้าแกหันไปฝั่งนึงแกจะไปเจอกับอะไร
อา ครับ
แต่ถ้าแกอยู่ตรงเนี้ยแกหันมาอยู่ฝั่งเนี้ยแกต้องเจอกับอะไรอีกแกไปไหนไม่ได้เลยแกรู้สึกว่า
อา อา
ตอนนั้นแกช็อกมาก
ครับ
แล้วเหมือนภาพก็ตัดไปเลยค่ะจนมาถึงตอนเช้า
อืม
ก็ได้ทราบว่าจริงๆแล้วคือเมียแกไม่ได้กลับมานอนที่บ้าน
ครับ
หลังเดียวกันก็คือเหมือนเมียแกเมาค่ะแล้วก็ นอนที่บ้านหลังใหญ่ไปเลย
อา
สรุปก็คือเมื่อคืนนี้อาเตียของลี่คือเขานอนคนเดียว แล้วก็คนที่บ้าน
เออ
หลังใหญ่ค่ะก็พูดขึ้นมาว่า งั้นที่พวกเราเจอกันตอนสังสรรค์เมื่อคืนเนี้ยก็คือเบาไปเลยใช่ไหม
ครับ
คุณพ่อก็งงว่าเจออะไรหรอเพราะว่าคุณพ่อไม่เห็นเจออะไรเลย
อา ครับ
เขาก็บอกว่าก็ตอนที่คุณพ่อออกไปซื้อเบียร์
อา
ตลอดเวลาช่วงนั้นนะคะทุกคนเห็นคุณพ่อเนี่ยนั่งอยู่ที่ริมสระ
อา
คุยกับเด็กคนนึงอยู่ตลอดเวลา
อุ๊ย
ก็งงว่าเด็กที่ไหน แล้วก็แบบ คุณพ่อเนี่ยไปซื้อเบียร์มาตอนไหนเพราะว่าทุกคนเห็นคุณพ่อนั่งคุยกับเด็กอยู่ตลอด
อาๆๆ
ค่ะ ก็คือตอนนั้นทุกคนก็เลยมองหน้ากันแล้วก็พูดว่าโอเค เราไม่ควรจะอยู่ที่นี่กันแล้ว
ครับ
คุณพ่อก็พูดว่า ตัวคุณพ่อเองอ่ะก็เห็นรูปร่างคนเหมือนอาเตียนั่งอยู่ในรถเหมือนกัน
อา
เนี่ยค่ะทุกคนก็เลยบอกว่า โอเคยอมเสียเงินที่เราจองไว้
ครับ
ที่เหลือแล้วก็กลับบ้านกันวันนั้นเลย
ครับ
คุณพ่อก็เหมือนพยายามไปถามพนักงานโรงแรมแต่ก็แบบไม่มีใครทราบอะไรเรื่องนี้เลยค่ะ
อา
ไม่มีใครยอมบอกอะไรเลย
อา
นี่กับคุณพ่อเนี่ยมาวิเคราะห์กันช่วงที่แบบเหมือนก่อนที่ลี่จะมาเล่าให้พี่แจ๊คฟังอะค่ะลี่ก็มานั่งวิเคราะห์กับคุณพ่อว่า
ครับ
จริงๆแล้วหุ่นหน้าบ้านเนี้ยมันเป็นหุ่นใครคือทำไมต้องเอามาตั้งไว้หน้าบ้านหลังนี้ด้วย
อา อา
สถานที่เนี้ยเคยเป็นอะไรมาก่อน
ครับ
แล้วคนที่นั่งอยู่ริมสระเขาเป็นใคร
อืม
เนี่ยค่ะก็ยังหาคำตอบแต่คือมันเป็นการหลอกที่
อืม
advance มากมันคือการหลอกเป็นคุณพ่อการหลอกเป็นอาเตีย
อืม อืม
อะไรอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
ก็คือสถานที่ตรงนั้นมันเป็นป่าคือคุณพ่อกับลี่ก็วิเคราะห์กันว่ามันอาจจะเป็นแบบ สิ่งต่างๆที่น่ากลัวที่มันซ่อนอยู่ในป่าก็ได้
อา อา
หรือพื้นที่เคยเป็นอะไรมาก่อนก็พิสูจน์ไม่ได้ค่ะ
อืม
จนป่านนี้ลี่เองก็ยังไม่สามารถหาแบบรีสอร์ทนั้นเจอได้คือลี่พยายามค้นหาแบบโรงแรมบ้านหกเหลี่ยม
ครับ อา
รีสอร์ทบ้านหกเหลี่ยมก็ไม่มีเลยค่ะ
อืม
คุณพ่อก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นรีสอร์ทลับแลก็ได้คือเราอาจจะหลงไปเมืองไหนมาสักที่หนึ่งก็ได้เมื่อ14
ครับ เฮ้ย
ปีที่แล้วอะค่ะ
หมายถึงว่า
เรื่องราว
หมายถึงว่าณวันนั้นเนี่ยทั้งครอบครัว อาจจะเข้าไปพักในรีสอร์ทที่มันอาจจะไม่มีอยู่จริงอย่างเงี้ยเหรอ
คือ ถ้าเกิดว่ารีสอร์ทเนี้ยไม่ได้ปิดตัวไปแล้วแล้วไม่มีใน Google Map อะลี่ก็ไม่สามารถที่จะแบบอธิบายเรื่องนี้ได้จริงๆว่าเราไปเจออะไรกันมาเมื่อ14
เออ เออ เออเออ ครับ อืม
ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
อืมคือลักษณะของการตกแต่งอ่ะโอเคเข้าใจได้ว่ารีสอร์ทแห่งนี้พยายามจะตกแต่งรีสอร์ทของตัวเองให้ดูเป็นเอกลักษณ์ให้ดูแบบหลากหลาย เหมือน
ใช่ค่ะ
เข้าไปพักอยู่ตามเมืองนอกแต่ ในส่วนของรูปปั้นเดี๋ยวต้องถามก่อนผมนึกภาพไม่ออกรูปปั้นเนี้ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของสิ่งที่จะมาประดับประดาอยู่ในสถานที่พักสักที่หนึ่งเนี่ยมันควรจะถูกประดับประดาอยู่ตรงนั้นไหมหรือมันไม่เข้ากันเลย
คือมันเป็นรูปปั้นสีขาวๆทั้งอันเลยนะคะ
อืม อืม
แล้วเป็นรูปปั้นผู้ชายใส่เสื้อยืด ธรรมดากางเกงขาสั้นแล้วชูมือขึ้นค่ะชูมือขึ้นข้างเดียว
อ่า
ซึ่งมันเป็นรูปปั้นที่ มันไม่สวยอะค่ะพี่แจ๊คคือมันไม่ควรจะมาตกแต่งตรงนี้ได้เลยแล้วเขาปั้นขนาดเท่าตัวจริงเลยนะคะเท่าคนจริงๆ
อืม อืม มันไม่ มันไม่น่าจะเป็นประติมากรรมที่เราเคยเห็นตามโรงแรมต่างประเทศหรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศที่เราเคยดูในสารคดีใช่ไหมจะเป็นรูปปั้นแบบ โบราณกรีกโบราณหรืออาจจะเป็นรูปปั้นของประติมากรรมของศิลปินอะไรสักคนหนึ่งที่จำลองมาอันนี้ดูแล้วไม่น่าใช่
ไม่ใช่เลยค่ะเป็นรูปปั้นที่แบบ
เออ
ไม่รู้ว่าปั้นทำไมด้วยซ้ำเพราะมันไม่ได้ดูที่น่าเอามาตกแต่งเลยค่ะ
อ่านี่ไงผมถึงบอกว่าเฮ้ยของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยการตกแต่งของเขา มันก็อาจจะดูแปลกๆเฮ้ยไอของบางอย่างมันไม่ควรที่จะเข้ามาประดับประดาอยู่ในสถานที่บางสถานที่คืออะไรเอ่ยไม่เข้าพวกอะไรประมาณนั้นอะ คือไม่รู้ว่าเอามาตั้งทำไมถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไอเรื่องของโครงสร้างเรื่องของ
ใช่ค่ะ
การสร้างแบบหกเหลี่ยมหรือจะเป็นสร้างแบบสไตล์คันทรีอันนั้นก็อยู่ที่การออกแบบแล้ว แต่ของตกแต่งบางอย่างที่สำคัญคือประวัติความเป็นมา สถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันอาจจะเคยเป็นสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะเคยมีประวัติอะไรบางอย่างบางทีพนักงานเขาไม่สามารถที่จะ พูดได้เต็มปากไง
ใช่ค่ะแล้วคือเหมือนตอนนั้นลี่ก็แบบเด็กมากคือถ้าสมมติว่าเป็นตอนเนี้ยลี่คงแบบ
เออ อืม
ไปถามมาให้ได้แล้วว่ามันคืออะไร
อืม
เกิดอะไรขึ้นแต่คือตอนนั้นยังเด็กมากๆเลยแบบงงด้วยเพราะว่าเหมือนตอนนั้นยังไม่มีใครเล่าอะไรให้ลี่ฟังเลยเพราะว่า
เออ ครับ อืม ครับ
อยู่ดีก็ได้กลับบ้านเฉยเลยมาแค่วันเดียวเองเพราะว่าที่ห้องที่คุณแม่กับลี่นอนไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับแต่ทั้งหมดเลยเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบประชิดตัวหมดเลยนะสิ่งนั้นเนี่ยพยายามที่จะ
ใช่
สร้างรูปลักษณ์ตัวเองให้เหมือนกับคนในครอบครัวเฮ้ยฟังอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ขนลุกเหมือนกันนะ เหมือนเขาพยายามจะแฝงอะไรบางอย่างหรือเปล่าณตอนนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงแต่มันไม่ได้มีเหตุการณ์ต่อเนื่องหลังจากที่กลับมาจากรีสอร์ทแห่งนั้นถูกไหมฮะ
ไม่มีค่ะคือทุกคนเนี่ยแทบจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เจอกันทุกคนเหมือนกับ
เออ ครับ อืม
มันไม่มีใครที่แบบเจอแค่คนเดียวแล้วก็อาจคิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะคือเขาเจอกันแบบ
ครับ เออ เออ
เหตุการณ์ที่มัน
ครับ
แบบน่ากลัวแบบเนี้ย ทางครอบครัวเลยก็เลยแบบไม่มีใครกลับมาแล้วก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยแต่เหมือนกับ
เออ ครับ
เมื่อก่อนคุณพ่อเนี่ยชอบเล่าเรื่องที่คุณพ่อเจอให้ฟังคือคุณพ่อเขาเป็นคนมีเซนส์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อเขาชอบเล่าเรื่องอะไรเงี้ยให้ลี่ฟังค่ะ
อืม อืม ครับ
จนแบบมาเล่าเรื่องนี้ให้ลี่ฟังแล้วลี่ก็รู้สึกว่าแบบ เรื่องนี้เราก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่นาแต่เราแค่ไม่ได้เจอก็เลยเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจแล้วก็
อ่า เออ
น่ามาเล่าอะค่ะ
เออนะครับคนที่ผมว่าน่าจะประชิดตัวมากที่สุดถูกประชิดตัวมากที่สุดคือใครนะอาเตี๋ยที่ไปกอดใครก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนั้นน่ะสัมผัสเลยนะว่าเฮ้ยกอดเลยนะ แล้วก็มีเสียงสวดสวนกลับมาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออนะครับคือกอดไปกอดมาเฮ้ยรูปร่างลักษณะ ไม่ใช่เมียตัวเองนี่หว่า กอดใครก็ไม่รู้เนี่ยสิ
ค่ะ
<laughs> เออ
<laughs>
นะครับก็ อย่างที่คุณลี่บอกแหละครับว่ามันอาจจะเป็นรีสอร์ทลับแลหรือ
ค่ะ
ด้วยกาลเวลามันอาจจะ ปิดตัวลงไปหรืออะไรสักอย่างเราก็อาจจะไม่รู้ได้ไงเรื่องพวกนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับได้ฮะคุณลี่นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเรื่องของรีสอร์ทลับแล เดี๋ยวนะถามหน่อยสิวันนั้นที่บอกว่าไปเล่าที่เดอะช็อคแล้วผิดพลาดมากครั้งนี้เนี่ยคุณลี่ถือว่าเล่าได้โอเคเลยนะเตรียมตัวมายังไงเนี่ย
ค่ะ คือลี่ไม่อยากจะผิดพลาดเหมือนตอนนั้นนะคะก็เลยแบบเตรียมตัวแล้วก็พยายามคือเหมือนลี่เป็นแฟนคลับเดอะโกสอยู่แล้วลี่ก็จะรู้สึกว่าลี่ชอบวิธีการเล่าของนักเล่าคนไหนก็จะพยายามแบบนำมาศึกษาแล้วก็เตรียมตัวมาให้ดีที่สุดค่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม อืม โอ้โหนี่คือหมายถึงว่าเขียนหัวข้อเอาไว้ถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่า
เอ อ
เก็บข้อมูลจากคุณพ่อเก็บข้อมูลจากหลายๆคนที่เจอนะช่วงนั้นมาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเหมือนมันนานมากแล้วเพราะฉะนั้นลี่ไม่อยากจะแบบพลาดอีกอะค่ะก็เลยเตรียมตัวมาอย่างนี้ค่ะ
อืม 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 โอ้ โอ้โหอยากจะบอกว่าขอบคุณในความตั้งใจคุณลี่ฮะที่พยายามรวบรวมข้อมูลนะครับพยายามทำการบ้านมาแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันครบถ้วนสมบูรณ์แบบคุณลี่ สบายใจได้แล้วนะ เออ
ขอบคุณมากเลยค่ะจริงๆมีเรื่องที่แบบคุณพ่อเจออีกเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวไปค่อยเล่าคราวหน้าก็ได้ค่ะ
ได้ฮะ ครับ อ่ะค่อยๆทยอยมานะ
ได้ค่ะ
รอฟังเรื่องต่อๆไปขอบคุณมากสำหรับเรื่องแรกคุณลี่
ค่ะขอบคุณนะคะพี่แจ๊ค
ฮะ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ